สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้พามาชมนะครับ การฝึกของนักเรียนช่างฝีมือทหารชั้นปีที่หนึ่งนะครับ ก็ได้มาทำการฝึกที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ กองบิน ห้า ในขณะนี้น้องๆช่างฝีมือนะครับ ได้ฝึกวิชาเดินทางไกลครับ ตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณตีห้าครับ นี่ขณะนี้เวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาครับ ก็เดินทางถึงที่หมายเพื่อทำการพัก แล้วก็รับการตรวจเยี่ยมจากผู้บังคับบัญชา ก็การฝึกเดินทางไกล ก็เดินทางไกลที่กองบิน ห้า นะครับ เป็นระยะทางไกลพอสมควร แล้วก็มีสิ่งอุปกรณ์สัมภาระที่ใช้สำหรับในการเตรียมการฝึกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ แล้วก็อุปกรณ์ในการที่จะดำรงชีพนะครับ มาถึงแล้วก็รอพักรับฟังคำโอวาทในพิธีตรวจเยี่ยมการฝึกนะครับ น้องๆก็ทำการดื่มน้ำพักคอยในขณะที่มาถึงนะครับ เพราะว่าการฝึกในครั้งนี้นะครับ นักเรียนช่างฝีมือทหารก็ได้ฝึกกันอย่างเข้มแข็ง และด้วยความอดทน และด้วยความมีระเบียบวินัยนะครับ เนี่ยครับ ขณะนี้ผู้บังคับบัญชาเดินทางมาถึงก็แสดงการเคารพรับฟังโอวาทต่างๆจากผู้บังคับบัญชาและความห่วงใยของผู้บังคับบัญชานะครับ น้องๆก็มีความอดทนครับ เดินมาถึงก็ทักคอยแป๊บหนึ่งนะครับ ขณะนี้อากาศร้อนเหมือนกันนะครับ แล้วก็ได้รับฟังโอวาท แล้วก็ได้รับของฝากจากผู้บังคับบัญชา คณะผู้บังคับบัญชาที่มาตรวจเยี่ยมเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ ก็สำหรับน้องๆท่านใดนะครับ ที่สนใจจะสมัครเข้ามาเรียนในช่างฝีมือทหารนะครับ ก็เป็นโอกาสที่ดี แล้วก็มาเป็นครอบครัวเดียวกันครับ เพราะว่าสถาบันนี้เป็นสถาบันที่ฝึกความเข้มแข็งและความอดทนให้กับเด็กๆ ท่านใดที่สนใจนะครับ เตรียมร่างกายให้พร้อม ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ เดี๋ยวจะลงคลิปสำหรับการสอบสัมภาษณ์ทางวิชาการตรวจร่างกายให้รับชมอีกต่อไป สวัสดีครับ